สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft LuckyBlockWars เย้ๆโดยวันนี้ครับเราจะมาเล่น LuckyBlockWars กันนะครับช่วงนี้ผมอาจจะลงแต่ Minigame ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ได้จะเล่น Survival Game ฉันจะเล่น LuckyBlockWars งะเข้าอย่างเท่โอเคครับก็กำลังจะเริ่มแล้วครับ มาเล่นกันแล้ว เจอโอ้โหด่านนี้ขุดบล็อกบนก่อนนะเป็นเทคนิคนะสำหรับคนเล่นครับ ทำไมให้ขุดบล็อกบนก่อนเวลาแบบมีไอ้พวก เอ็น พี ซี อะไรแบบเนี้ยว้ามาอย่างเงี้ยแล้วมันเกิดตรงเนี้ยเราจะได้ทุบให้มันตรงไปได้ครับเฮ้ยจุ๊บเจอเฮ้ยคิดว่ามันโอ้โห อี เอ็กซ์ พี อย่างเดียวเอาไปทำอะไรเนี่ย เจ็บป๊อปเจ้า เฮ้ย lucky block ไม่ใช่ไม่ใช่ lucky block lucky bow เท่เลยครับ แล้วก็มี super sheep อีกเอาไว้ยิงได้ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเอาอีกอันนึงครับขอให้ได้เป็นกล่องแล้วก็ได้ Ender Pearl ครับ ไม่ได้ครับได้ super sheep อีกแล้วครับแบ่งครับ เผื่อเดี๋ยวกดแล้วเดี๋ยวมันหายพร้อมกันไง โอเคเดี๋ยวเราไปขุดไม้กันตัดไม้โอ้โหตั้งแต่เล่น Minecraft นี่ใช้คำตัดไม้ผิดเลยตลอดนะเนี่ย เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปก่อนครับแตงโมครับ เอาไปกินครับอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวนะครับหวานฉ่ำด้วยดูดิมันอยู่ท่ามกลางหิมะไงเลยหวานฉ่ำเลยครับไม่ได้หวานหรอกเป็นน้ำแข็ง โอเคเดี๋ยวขุดให้หมดกันก่อนเลยนะครับ มันมีใครมาแบบวะ hello ทุกคนมีความสุขไหมอ่ะถ้าฉันจะยิง lucky bow ไป อะไรไม่รู้หรือไม่ชี้ใครรู้จักกันเปล่าอ้าว เมินเฉยเลย ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้แกบอกว่าพวกแกทุกคนต้องตายนี่หว่า โอ้ โอเคครับเราจะเริ่มจากการนี้ก่อนเลยต่อไปตรงกลางครับเฮ้ยแต่ผมว่าบล็อกนี้ไม่พอหรอกผมไม่อยากหยุดกลางทางไง ว่าถ้าหยุดกลางทางแล้ววิ่งกลับมาเสียเวลามากครับขุดเผื่อไว้เลยดีกว่า โอเค ผมว่าแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วครับคงไม่น่าจะเกินสองกอง โอเคครับต่อกันเลยทีเดียวนะครับปึ๊บปึ๊บ อย่างแรกจะเริ่มที่การเฉียงไว้ก่อน พอเฉียงไปแล้วเดี๋ยวผมว่าไอ้กองเนี่ยเกือบถึงครับแล้วอีกนิดนึงก็จะไปถึง ซึ่งตอนนี้เรามองหน้าตาของผู้คนที่อยู่ก่อนนะครับไม่ใช่ดีต้องมองชื่อ คนที่ผมเล็งไว้นะคือ ที เค Crafter หกสี่ นะครับ เขานี่เป็นคนที่ ไม่ friendly เอาซะเลยนะมาถึงแบบว่า จี จี นะครับ จี จี เลยนะครับยังไม่ได้เล่นเลยครับ จี จี แล้ว โอ้โห ขายมาเอื้อเอื้อ เมื่อกี้ผมเป็นคนไทยบินได้เลยอะ บินลงด้วยอะไม่บินขึ้นนะครับโอ้โห โดดปลากลัวเล่นเลยครับระหว่างรอ ฮึจุบเฮือมามามาอีกนี่เฮือ โอเคครับทำไมมันต้องมา map เดิมด้วยวะเกลียด map นี้มาก เพราะมันทำผมไม่ได้ผมก็ต้องต่อบล็อกไปยาวๆครับ เฮ้ยอย่าพึ่งแป๊บแป๊บแป๊บอย่าพึ่ง Lucky Block อันสำคัญ พังไปแล้วครับหนึ่งอันครับ โอ้โหโชคดีมากเลยครับแค่เปิดเนี่ย ค้างเลยด้วยครับ <laughs> โอเคมา แม้แต่อาหารของผมมันก็ไม่เหลือให้ครับยิ้มแย้มเลยเนี่ยเย้ฉันไม่มีอาหารเหลือแล้ว ดีใจจุงได้ไอเนี่ยมาสามอันเนี่ยแต่มันมีสามผลผลละอันหรือไงวะ ชี้ รู้สึกอยากจะฆ่าไอ้นั่นมากเลยครับเสกมันมาอีกสักพันตัวแล้วก็เอา lucky sword ฟาดหน้ามันนะครับ โอเคเดี๋ยวขุดก่อนแล้วกันขุดอีกละตัดเออตัดตัด ต้องใช้คำให้ถูกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาสักประมาณยี่สิบสองแล้วกันเนาะผมว่ามันน่าจะพออตอนนี้ก็ขุดเพลินเนี่ยครับได้เกินก็เอาตามที่เกินไปครับอ่ะแค่นี้พอ เราจะเริ่มจากการใช้บล็อกไม้ก่อนครับจะได้กะได้ไม่รู้ใช้บล็อกดินนะดินไปเลย โอเคครับ ตามสไตล์เดิมครับเฉียงเหมือนเดิมครับจะลงจะหล่นเหมือนเดิมก็ ก็อย่างที่เห็นแหละครับ <laughs> โอเคครับ รู้สึกแบบเนี้ยตรงกลางมันจะมีของดีอยู่นะถ้าจำไม่ผิดแต่ถ้าจำผิดก็ไม่มีครับแต่ผมจำได้แม่นเลยครับ ว่ามันจะมีเพชรอยู่ตรงกลางซึ่งถ้าผมสุ่มได้กล่องและได้อุปกรณ์เพชรนี่ก็จะดีมาก มีใครอยู่ไหมเนี่ย ใกล้ถึงแล้วก็ใกล้ถึงแล้ว อาจะ ไม่รู้จะบรรยายอะไรดี <laughs> โดดลงเลยแล้วกัน โอเคครับเราก็มากับ map ใหม่นะครับเกม map เก่าเหลือเกิน ฮะ อะไร partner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  อะไรครับ เฮดยูเกียรติมาก โอเคครับเอาอีกอันหนึ่งจะได้เลย ที่กองครับ Ender Pearl N เฮ้ Flux Flux นี่ที่มันเป็นผักในอาหารนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิ้มแย้มแป๊บ หน้าตาแกนี่สดใสนะครับที่ได้ตีเนี่ยที่ได้ตีเนี่ย เอ้ยอย่าเพิ่งดิโอ้โหใจเย็นๆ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  ใจเย็นๆโอเคครับ map ที่ผม love ที่สุดเลยเนี่ย map นี้ เจอโอ้โหเกลียดแล้ว ขอดินแล้วกันเนาะถือว่าเป็นค่าตอบแทน โอ้โห จะเริ่มไม่ love แล้ว map นี้ เออจึ๊บ เฮ้ย super sheep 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 เอามาเลยขอบคุณ เอามา อีกบ้องนึง เฮ้ย lucky sword ของเด็ดของดังครับ เรื่องลือกันว่าแพงที่สุดนะครับ หรือเปล่า เฮ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด squid ไอ้นี่ก็ของเด็ดของดังครับ เราได้อุปกรณ์ทำลายล้างมาทุกอันเลยครับ ได้เวลาลงแล้วครับ จะเริ่มจากอันด้านในก่อนเลยเนี่ย อ่า เฮ้ย อือไก่ ไก่แกลาบเยอะจริงๆ เอามาเลย มีอีกไหมแก drop ไว้อีกไหนอีก ให้แค่หกเองเหรอ อู้ golden apple ครับ เราต้องการเจ็ดอ่ะ โอ้ ไก่แกให้เยอะกว่านี้อีกหน่อยดิ อู้ ender pearl ครับแหลมเป็ดแล้วครับคราวนี้ เราได้ของไปตรงกลางแล้วครับ เฮ้ยอยู่ชื่อเฮือเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาเอาโอเคครับ map สุดเมฆอีก map หนึ่งแล้วนะครับ อะไรโอ้โหของเด็ดของดังครับ เออจึ๊บ เออจึ๊บโอ้โหของดี อ่าท่านผู้ชมนะครับอย่าคิดว่าผมจะพูดถึง map เมื่อกี้นะ map อันเศร้าโศกเมื่อกี้ผมจะไม่พูดถึงมันแล้วนะสุดเครียดมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราถ้าเราได้ lucky bow แล้วก็นะครับ เราจะสามารถถล่มเกาะด้านข้างและยึดของเขามาได้ครับ ต้องมาดูกันครับว่าผมจะได้ lucky bow หรือเปล่านะครับ ได้ชุดเกราะก็ดีครับก็ยังดีครับโอเคเราจะเริ่มจากการใส่ชุดเกราะสองส่วนนี้ก่อนนะครับเมฟดีครับเท่ดีด้วยนะครับ ต่อไปครับคือการ เสกสายฟ้า เอาจะเฮือมันหลบได้ หรือจะไฟ คนด้านข้างมันยืนนิ่งเลยครับ บุกตอนคนด้านข้างดีไหม คนด้านข้างมันนิ่งเลยอะ เล่นเลยตามเลยแล้วครับปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะเอ๊ะมันมองเปล่าวะ เฮ้ยมันอยู่นิ่งๆเลยว่ะแสดงว่ามันอาจจะ เอ เอฟ เค อยู่ก็ได้ครับ ได้เวลาสอยตอน เอ เอฟ เค ครับปึ๊บจึ๊บปึ๊บจับเฮือ อ้าวเวรแล้ว อะไรอะไรหรือจะไฟ ใครยิงอะไรวะ ไม่เกี่ยวกับเรานะ โอเคครับ เราจะทำอย่างนี้นะครับเพื่ออะไรครับ โดดไปงี้ เวลาเวลา โอ้ยจะเฮือ ในวันที่ฟ้ามีเพียงแค่สีเทาความกากมันกินในใจ เมื่อกี้ผมน่าจะรู้นะเว้ยเพราะถ้าผมโดดตกตรงนั้นอ่ะผมจะแพ้ ไม่น่า โอเคครับกลับมาย้อนกลับมาแมปแรกแล้วจะวนลูปอะไรครับ อู้ไม่เอาซูปซูปมันไม่เมฟ ขอบคุณไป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  อยากจะร้องไห้เป็นภาษาญี่ปุ่น อีตายอีตายไม่ใช่นั่นมันเจ็บ เศร้าเลยครับ ลงแป๊บ เออ มีอะไรบ้างขอของดีๆยอ โอ้สเปนยอไม่ใช่อย่ามั่วครับเดี๋ยวเราขุดดินไม่ใช่ดินหินอู้สมองกลับหมดแล้วครับตอนนี้รู้สึกเครียดมากเลยนะที่ได้ของแบบนี้นี่ เป็นอะไรที่หลายหลากหลากหลายมุมมองมากนะครับสำหรับคนเล่นนะครับ นี่ของดีตอนท้ายเนี่ยซึ่งมันไม่ได้ช่วยไปตรงกลางได้เลยครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะไม่รู้จะเอ่ยเป็นคำขอบคุณไอ้ Lucky Block ยังไงดีนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มตัดไม้กันก่อนนะไม่พูดผิดแล้วตัดไม้ อย่าลืมครับเราต้องเผื่อบล็อกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวงานหยาบนะครับ โอเคเอาสักประมาณกองกว่าเนาะก็ประมาณยี่สิบห้าอัน เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมก็ขุดไปยี่สิบหกเชื่อไหม นี่เห็นไหมยี่สิบหก ท่านผู้ชมก็บอกว่าโหคุณพูดไว้อะเดี๋ยวคุณต้องทำให้มันสำเร็จดิเออช่างมาเถอะนะครับ อย่าอะไรวะเนี่ยกดผิดเออ อ่าตามสไตล์เดิมนะครับเฉียงขวาเฉียงขวาเนี่ยครับ หวังว่าจะไม่มี Lucky Ball มาสอยตูดนะครับ หวังว่างั้นหวังว่างั้นนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยมั่นใจครับแต่หวังไว้ว่ามันจะไม่มาเล่นนะครับ ก่อนจะจบคลิปเนี่ยขอเอาชัยชนะไปฝากท่านผู้ชมสักหนึ่ง ชัยชนะได้หรือไม่ เอานี่ผมไม่ได้ไปตรงกลางเหรอ ผมตอบผิดเลยนี่ เฮ้ยไม่เป็นไรครับ ตรงนั้นเขายังไม่เห็นครับ ต่อไปเลยดีกว่า เจอปึ๊บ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 เขายังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นนะเว้ย ยังไม่เห็นครับ เตรียมตัวแล้วครับ เฮ้ยจุ๊บ ปล่อยให้เขาต่อเข้าไปดีกว่ากินแรงกินแรง เออกินแรงชื่อชั่วร้ายว่ะ ถึงเขาจะย้อนกลับมาเพื่อฆ่าผมเขาก็ฆ่าไม่ได้เพราะผมมี lucky sword ครับ ซอสนี้ก็เอาไว้กินกับพวก เอออย่าเล่นเลยดีกว่า เฮ้ยรอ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 เขาต่อแล้วก็วิ่งไปสอยเขาครับ ทำไมความชั่วร้ายมันอยู่อย่างนี้เนี่ย โอเค วิ่งเลยดีกว่า เขาจะเริ่มทำการต่อแล้ว โอเคครับเริ่มเลย โอเค อุ้ยมันมี lucky เหมือนกันว่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่น่าดูถูกเขาเลย ยืนขึ้นเลยจะตายแล้ว โอเคครับนี่ก็เป็น map ที่สวยงามมากครับ map นี้ผมว่าชอบนะถือว่าเป็นการปิดฉากได้ดีมากครับโอเคเพราะว่านี่จะเล่นคลิปสุดท้ายแล้วเอ้ย เออรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำอย่างอื่นต่อโอ้โห มันจะดีมันก็ดีเกินเนี่ยครับ ดีไม่ห่างเหินเลยอย่าผวนนะเว้ยจึ๊บโอ้โหของดีประจำจังหวัดสุโขทัยนะครับ Thailand only นี่ครับ เออเจอปุ๊บโอ้โห triple bow บางทีแกก็ใจดีไปนะจนผมไม่อยากได้เลยเนี่ยอยากได้อย่างอื่นนะครับอยากได้เป็นกล่องนะครับ โอเคครับ เอานี่เลย โอ้โห triple bow ไม่ใช่ดิ four bow เนี่ยครับ จะยิ้มแย้มหรือเสียใจดีวะเนี่ย โอ้ได้กล่องเลยครับ เออได้ชุดก็ก็ยังดีครับ โอเคครับจะเริ่มจากการยิงธนูทั้งสี่อันเนี่ยครับไปยังเขาเนี่ยครับ โอเคครับสลับบ้างเนี่ยครับแต่จะได้เมฟๆกันเลยทีเดียวเนี่ยครับเออเจอเปิบ อุ้ยเล่นอะไรวะเนี่ย ตัดไม้ดีกว่าครับ ปึ๊บปึ๊บ ตรงกลางผมว่าไม่น่าจะไป ยากนักหรอกแต่มันอยู่ที่ว่าผมจะตกก่อนหรือเปล่า ในตาสุดท้ายแล้วอย่าประมาทเลยดีกว่าครับประมาทเป็นหนทางสู่การพ่ายแพ้นะครับที่ผมประมาทมาทุกอันเนี่ยแหละ ผมคิดว่าอะไรนะ เขาเนี่ยไม่มีของดีหรอกมีทุกอันเลยครับตั้งแต่ lucky sword ยัน lucky bow เลยครับ โบลี่เนี่ยครับ โอเค ไปตรงกลางเลยดีกว่า จะกลัวเลยล่ะเรามี lucky bow ตั้งสี่อัน ทำไมของมันเยอะจังวะจะดีมันก็ก๊อปปี้กันมาเหรอวะ โคนิ่งเหรอโคนิ่งธนูโคนิ่งทำไมเวะ รู้สึกช่วงนี้จิตตกมากเลยเนี่ยครับ วันนี้มีคนเริ่มตายไปอย่างมากมายครับอาจจะเป็นไอคนที่ตกโลกอาจจะเป็นเพราะมีคนมี lucky bow สอยก็ได้ครับ ใครจะรู้นะครับแต่ถ้ามันบอกอยู่นะครับก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับ เรื่องบางอย่าง lucky bow อาจไม่สาเออจะ เฮ้ย มีคนยิงเข้ามาตรงนี้เหรอ ไม่ใช่สิ มีคนเข้ามาตรงนี้แล้วครับเวละ โอ้โห double แป๊บนึงแป๊บนึง แอปเปิลทองก็ยังดีครับผมไม่เอาดีนี้เอาคืนไปเลยทั้งหมดเลยเอาคืนไปเอานี้มาครับเอานี้มาครับ ต้องมีคนอยู่ตรงกลางแน่ๆเลย แป๊บนึงครับเราต้องไม่ประมาทครับ มองชื่อไว้ ไม่นะ อ๋อเขาตายนี่ว่ะ เขาตาย อ๋อโอ้ยจะเฮือ อาจื้อเฮือ สวัสดีครับคิงแกแก โอเคครับขอจบตำนานการพ่ายแพ้เพียงเท่านี้นะผมไม่พ่ายแพ้มากกว่านี้ให้เห็นแล้วนะ